สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้โหลดเกม Dead Trigger 2 มาเล่นนะครับ ก็ภาคแรกยังไม่เคยเล่นเลยครับ โหลดภาค2มาเล่นละ โอเคครับ ไปลองกันดูนะครับ มาถึงก็มีให้กด play ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ก็ ฝึกกันไปนะครับ แคสไปด้วยครับ ดูเหมือนว่า จะมีแต่ซอมบี้นะครับ โอ้ย ในรูปนี่ซอมบี้เยอะไปไหนเนี่ย จะสู้ไหวไหมเนี่ย โอเคครับ จอดำอ่ะ อาจจะเสียงอะไร ทำไมมาถึง เป็นอย่างนี้เลยล่ะ โอเคนะครับ มาถึง ที่ไหนเนี่ย เจอผีด้วยครับ ป๊าบป๊าบหัวแตกครับ เสียงอะไรวะ ตึ๊ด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  โอเคครับ
What the hell is this?
โอ้ย ดูเหมือนว่าจะมีซอมบี้กำลังจะเข้าไปในประตูนะครับ ใครติดอยู่ข้างในหรือเปล่า มีเสียงผู้หญิงนะครับ ตายซะ ตายซะ โอเคครับ ช่วยไว้ได้ ยูเคหรือเปล่า เป็นอะไรหรือไม่
Stuck here for ages.
All right, let's roll.
โอเคครับ จะมีให้เปลี่ยนอาวุธกับ
Follow me. I know a shortcut.
เปลี่ยนเป็นมีดกับปืนได้นะครับ ตามไปให้ผู้หญิงนำครับ <laughs> เราไม่นำครับ เรากลัวผี โอเค
Shit! Watch out!
เอ้ย ชวนยิงนี่ โอเคครับ อุ้ย เกมนี้ช่างน่ากลัวนะครับ ซอมบี้เยอะไปหมดเลย ผ่านแล้วครับ หนึ่ง ไปไหนต่อ
Damn! It's closed! Hold on!
No problem.
โอเคครับ
Get ready for some trouble.
ทำเลยครับ เราทำไม่เป็นครับ <laughs> เฮ้ย อะไร เฮ้ย ผีมาครับ โอ้โห เยอะ เยอะ เยอะ
Come on.
มาเลย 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 โอ้ เมื่อกี้โคตรใกล้เลย เร็วๆหน่อยดิ ผีเยอะมากเลยครับ
All right, let's go.
ไป ไป
I wouldn't make it this far without you.
โอเคครับ มี จุดเขียวๆด้วย
Oh, that was close.
อ้าวผ่านแล้วเหรอ ผ่านได้ไงเนี่ย ไม่น่ารอดนะเราอะ ฝีมือการยิงห่วยแตกมาก รอโหลดสักครู่ครับ โอ้โหดูบอสตัวนั้นนี่ครับตัวเบลเลอร์เลยครับเนี่ย เราจะเจอมันหรือไม่ครับ
All right, let's go.
อ๋อมาที่ไหนก็ไม่รู้ครับเราผ่านประตูมา ก็ตามผู้หญิงนั้นไปนะครับ ชิสโอเคโอ้โห กูหนีแล้วครับไม่อยู่แล้วครับตัวเบลเลอร์เลยครับ แอบดีกว่า โอ้โหมือเบลเลอร์เลยครับ
Let's take it to the right.
โอ้โหแค่เห็นมือก็สยองแล้วครับนี่ถ้าลงมาทั้งตัวนี้ผม อยู่ไม่ได้แล้วครับ โอ้ น่ากลัวเว้ยช่วยด้วยดิขังอะไรเนี่ย จะไปได้ไงเนี่ยฮะ โอ้โหให้เดินมาทางนี้ฆ่ากันเลยดีกว่า โอ้นั่นไง นั่นไง
Okay, meet me in the room.
ไม่โอเคแล้วล่ะครับตอนนี้ อุ้ยชิบหาย โอ้ย ไม่เอาละ จะเดินไปยังไงเนี่ย เอออย่านะ แม่งเอ้ย เดินไปครับเดินไปครับ เมื่อกี้เกือบโดนมันจับกินแล้วครับ โอ้ยงงง โอเคครับผ่านมาได้ครับแทบตายครับ มีให้ยิงระเบิดด้วยครับยิงยิงโอเคมีซอมบี้ดักเราอยู่ด้วยนะครับมันมาอะไรเยอะแยะเนี่ย อุ้ยเสียงมันน่ากลัว อุ้ยกินอะไรอยู่เนี่ย อุ้ยกินกันเองด้วยครับซอมบี้ช่าง มีอะไรขึ้นมาเนี่ย armor อาอะไรสักอย่างเนี่ยครับ โอเคครับเติมกระสุนครับ มีถังให้ยิงครับจะระเบิด ตายหมดครับเหลือตัวหนึ่ง ถึงแล้วถึงจุดหมายแล้วครับ อุ้ยรอดมาได้ไงเนี่ย
Come on, come on!
ยังจะไปเรียกขโมยขมอนอะไรล่ะ จะตายอยู่แล้ว ออกไปไม่ได้ครับ ให้ไปทางไหน นั่นไง ตัวอะไรเข้ามาเนี่ย โอ้ย อุ้ยใครตายวะเนี่ยแม่ง เป็นเพื่อนทหารของเรานะครับ เฮ้ยนายเป็นไรไหมเนี่ยจะตื่นมาเป็นซอมบี้นะเว้ย เฮ้ยนั่นไง อุ้ยเป็นซอมบี้จริงๆด้วยครับ เมื่อกี้เราได้อะไรมาก็ไม่รู้ครับกุญแจ น่าจะเป็นกุญแจครับ โอเคครับไขประตูเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ย นี่มันแฮ่แฮ่แฮ่อะไรยังไม่ไปอีกเนี่ยโอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยครับ ตัวเบลเลอร์เลยครับโอ้โห นี่ถ้าผมเจออย่างนี้ผมไม่อยู่แล้วครับ โอ้โหบอสตัวใหญ่มากครับมันจะล้วงอะไรนักหนาไม่รู้ อุ้ยเฮ้ย มีหมูให้ยิงด้วยครับ เฮ้ยไม่นะไม่นะไม่ออกไปนะ โอ้โห จะออกไปดีไหมเนี่ย ยังไงก็เป็น quest ของเราครับ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย ยิงมันได้ไหมเนี่ยมันจะสะกิดมันจะเข้าไหมเนี่ย หนีดีกว่าเรา เอามาตอนไหนเนี่ยเจ๊ ไปแล้วครับ เป็นใครก็ไม่อยู่ครับจังหวะนี้โอ้โหทุบรถเรา เกือบตายครับ ดีนะที่เจ๊นั่นขับรถเก่งนะครับไม่งั้นไม่รอดครับ โอ้โหบอสตัวเบลเลอร์เลยครับมาถึง เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่เดี๋ยวขอเวลา ปรับตัวก่อนครับตอนนี้เราเป็นทหารมือใหม่นะครับเข้ามาอยู่ใน สมรภูมิซอมบี้นะครับ ซอมบี้กลายเป็นเมืองซอมบี้หมดแล้วเมืองเรา โอเคครับภาษาอังกฤษก็ผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับ กดไปมีอะไรให้กดก็กดไปครับ อะไร
All right.
โอเคแล้วไงต่อ นี่มันน่าจะเป็นอะไรอ่ะยาหรือเปล่า HP บวก20โอเคครับซื้อมา แล้วไงต่อ โอเคกดแบกอ๋ออันนี้กำลังทำอะไรสักอย่างนะครับผลิตยาครับ กดที่ยา แล้วก็มียาใช้กันแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่อะไรไม่รู้นะครับแมปที่ ไปดีกว่าครับ ไม่รู้เรื่องครับ โอ้โห ข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลการลบนะครับที่ผ่านมา ทั่วโลกนะครับ ได้เกิดซอมบี้นะครับ บุกเมือง ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในจุดแคมป์อันนี้นะครับ ครับหนทางยังอีกยาวไกลครับ โอเค อันนี้อะไร normal มี hard โอ้โห มี hard normal เราไปเล่น hard กันเลยครับ มาถึง ต้องเจอความท้าทายสักหน่อยครับ รอโหลดสักครู่ครับ เจ้าบอลนั่นรู้สึกว่าจะโหดนะครับเนี่ยมีได้ทุกแมปเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวจะใหญ่ไปไหน น่าจะเป็นหัวหน้าซอมบี้หรือเปล่า มันเกิดขึ้นได้ไงเนี่ย ก็เราไม่ได้เล่นภาคแรกก็ ไม่รู้นะครับ
What do we have here? Enter the world of pain.
มันหนีอะไรของมันวะ หนีอะไรฮะ หนีเหรอ เราก็หนีดิครับ อยู่ไม่ได้ครับ มันวิ่งเราก็วิ่ง ลูกศรมันชี้ไปทางนี้ครับ โอ้ย ไม่ได้ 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 เฮ้ย โอเคครับ ตายไป ผ่านไป เก็บไป3 เก็บไป4ครับ กระตุกนะครับ ขออภัยด้วยครับ ถ้ากระตุก นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ได้ยิง โอเคครับ ยิงไปก่อนครับ เติมลูกกระสุน อะไรเนี่ย นี่มันอยู่ในเมือง ในอะไรก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้เราก็ได้ตามใครก็ไม่รู้ มันเดินไปทางไหน เฮ้ย อะไร โอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้โดนตบไปทีนึงครับ นี่คืออะไร เหมือนสร้างอะไรสักอย่างนะครับ โอเค เราเดินไปตามภารกิจเราดีกว่า กระตุกนิดหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย อ๋อ เราต้องสร้างอันนี้หรือเปล่า กันซอมบี้นะครับ โอ้ย เสียง โอ้ย ระแวงครับ ระแวง โอเคครับ สร้างเสร็จแล้ว ปิดเอาไว้ครับ ไม่ต้องเข้ามา โอเค ดูเหมือนลูกศรจะให้เราไปไหนสักที่หนึ่ง ปิดไว้ก่อนครับ กันหลังไว้ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน อย่าทำเพื่อนเรานะ ใช่ป่ะเนี่ย โอ้ไม่นะ เพื่อนเราเอง เพื่อน ตายแล้วเหรอ ติดใจด้วยนะ แม่งเอ้ย ทำเพื่อนเราไปแล้ว ไม่ได้ครับ เราไม่ยอมครับ โห มากันบาเลยครับ นี่จะมาทำอะไรเยอะแยะเนี่ย หิวใช่ไหม โอ้โห รู้สึกว่าจะกระตุกนะครับ โอ้ย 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 แม่งคานมองไม่เห็นครับ โอ้โห เยอะเนี่ย อันนี้เราปิดแล้วใช่ไหม ไม่ต้องปิดแล้วครับ ไปอ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อ เราต้องกลับไป รถที่รถยนต์นะครับ Return to car นะครับ ดูเหมือนว่า จะลำบาก อ้าวนะครับ รถมาแล้วครับ อุ้ย มาแล้ว
Ah, there you are.
ผ่านแล้วครับ มี ไอ้เจ๊นั่นมารับเรานะครับ ไม่งั้นเราไม่รอดนะครับ ซอมบี้เต็มเมืองไปหมด มีอะไรมาใหม่ มี MP5 มาด้วยครับ MP5K จะให้เราซื้อหรือว่าอะไร โอเคครับ เป็นร้านครับ เป็นร้านมาใหม่ครับ เป็นร้านผู้ชายครับ มีให้ซื้อปืนด้วยครับ อันนี้ก็คือเรามีแล้วใช่ป่ะ โอเค เสียเงิน 1,000 ได้ MP5 มาครับ เยี่ยมมาก โอเค หยิบอาวุธมาครับ username ครับ เราต้องใส่ username ชื่อ channel เราดีกว่านะครับ โอ้ย ทำไม N ใหญ่ไม่ได้ N ใหญ่ไม่ได้ครับ N Nun SkipPers โอเคครับ password เหรอ ต้องใส่ด้วยใช่ไหมนะ โอเคครับ password เดี๋ยวตัดไปก่อนครับ เดี๋ยวรู้ password ผมหมดนะครับ เดี๋ยวมากันใหม่ โอเคครับ เราก็ใส่ อีเมล password อะไรไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็เลเวล2โอเคครับ มีอะไรอีก ภารกิจต่อไปนะครับ ให้ไปที่ไหน โอเคครับ เราจะเล่นแบบโหมดยากเลยนะครับ ไม่น่ายากเกินไปสำหรับเรานะครับ รอสักครู่ครับ ไปลุ้นกันนะว่าด่านต่อไปจะเป็นยังไงครับ ซอมบี้บุกเมืองไปหมดเลยนะครับ วุ่นวายกันเลยนะครับ ต้องถึงมือเราแล้วครับ เป็นคนกู้โลกนะครับ <laughs> เหมือนจะเก่งนะครับ ตะลุยด่านไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราได้ MP5 มาใหม่ครับ อาวุธใหม่นะครับ เยี่ยมมากครับ ให้ไปทางไหน โอเคครับ ทางนี้ อันนี้ภาษาอังกฤษอะไรไหมอ่านไม่ออกเว้ย โอเคครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไร เว้ย ซอมบี้เต็มเลยครับ สองตัวครับ โอเค เฮ้ย ใจเย็น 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 โอเคครับ เก็บเงิน เดินไปตามเส้นทางของเราครับ เส้นทางที่เราต้องไปเชิญนะครับ โอ้ย เฮ้ย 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 จะเอาเหรอฮะ ลูกกระสุนนะเว้ย ปืนใหม่ผมว่าดีนะครับ ดีกว่าปืนพกนะครับ แต่รู้สึกว่าแม็กจะหมด แม็กจะหมดง่ายหรือเปล่า ให้เดินทางอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวตกลงไปว่าไงเนี่ย โอเค ไงต่อ มึนเถอะครับเนี่ย ไม่ใช่ ทางนี้ครับ เฮ้ย ระเบิดหรือเปล่าเนี่ย ติดติดติดอะไรเนี่ย ไม่ใช่ระเบิดครับ เป็นสัญญาณปลั๊กอะไรสักอย่างครับ ปึ๊บ ซ่อมนะครับ ไปไหนต่อ โอเคครับ เปิดแล้วครับ เราได้ทำการซ่อมสัญญาณนะครับ ทำให้ประตูเปิดได้ โอเค โอ้ย แม็กหมดแล้วครับ ซวยไหมเนี่ย ใช้นี้บ้างครับ โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย เป็นไรไหมเนี่ย ไปตีระเบิดเนี่ย หน้าแหกครับ โอเค ข้างๆไม่มีอะไร ไปต่อครับ ชึบ ผ่านแล้ว เฮ้ย ใครวะเนี่ย เอาเฮ้ย ใครเนี่ย รู้จักกันไหมเนี่ย
Damn, you're the rescue team?
ในชื่ออะไรเนี่ย อะไร ทงทงทีมทีมอะไรนะ
Run for it.
เอาวิ่งเลยเหรอ โอเคครับ วิ่งตามมันไปครับ โอ้โห ไปหา ไปวิ่งตามมาเจอผีครับ ตายนะเว้ยนาย เลือดมันจะหมด เฮ้ย เราต้องช่วยมันนะครับ เลือดมันจะหมด ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องเอาปืนแล้วครับ ไม่ได้ครับ เราต้องป้องกันครับ ภารกิจเราจบแน่เลยครับ แม่งก็วิ่งเร็วซะเหลือเกิน เดี๋ยวก็เจอซอมบี้ช่วยไม่ทัน
Stock up on ammo.
ครับ เราเติมกระสุนกัน เอ้ย อย่าเพิ่งไปไหนนะเว้ย โอเคครับ เราใช้ MP5 ได้แล้ว เอ้า แม่งไม่รอเลย เดี๋ยวก็ตาย Let's move โอ้ย เราต้องช่วยนะครับ ช่วยให้คนนี้ผ่านไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ follow อะไรเนี่ยครับ follow the energy นะ engineer นะครับ เป็น น่าจะเป็นอะไรวะ engineer เป็นช่างซ่อมอะไรทั้งอย่างหรือเปล่า โอเคครับ จะถึงเป้าหมายแล้ว อย่านะเว้ย ไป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  มันยิงอะไรของมัน เว้ยเรายิงไม่ถึงนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะยิงไกลกว่า โอเคครับ มีมีดด้วยนะครับ damage 8 Attack แลคืออะไร Fast นี่น่าจะเร็วนะครับ โจมตีเร็ว โอเคครับ มีให้ซื้อ item ผมว่าดีนะครับเกมนี้ มีซื้อ item มีปืน มีมีดนะครับ จอมืด เกิดอะไรขึ้น จะมีอะไรมาใหม่อีกนะครับ ตอนนี้ได้ Energy มา1เอ้ย ไม่ใช่ Energy ครับ Engineer ครับ ได้ Engineer มา1คนนะครับ Engineer ทำอะไรได้นะฮะ โอเคครับ โอเคครับ มีระเบิดนะครับ ซื้อระเบิดมาเล่นดีกว่าครับ โอเคครับ รอ8วิ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ part หน้าแล้วกันครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ